อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เหมือนเดิมเอาแนวทางตำนอยแนวทางฮานอยสามรอบ พิเศษปกติและ วี ไอ พี มาแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี เหมือนเหมือนเดิม วันนี้นะครับ มีความมั่นใจมากนะครับว่าฮานอยจะแตกนะครับฮานอยต้องมาต้องแตกอีกต่ออีกแน่วันนี้นะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วย และใครที่สนใจ อยากจะเข้ากลุ่มไปรับแนวทางฟรีๆก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ได้เลย นะฮะลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปกดเข้าไปจิ้มเข้าไปเพิ่มเป็นเพื่อนจะขึ้นบ้านมงคลรวยทรัพย์แล้วก็ให้แจ้งน้องแอดมิน นะครับขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงเข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้น นะฮะ วี ไอ พี มีทุกแนวทางให้เลือกนะครับ จิ้มเข้าไปเลย นะฟรีตลอดชีพนะครับ อ่ะแนวทางฮานอยวันนี้ตามนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะ วันนี้ฟันศูนย์กับสาม นะครับฮานอยวันนี้ฟันศูนย์กับสามสายรูดก็สองตัวนี้เลยศูนย์กับสาม ตัวเจาะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สามตัว ห้า ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ดนะครับตามนี้เน้นศูนย์ แปดกับสาม เจ็ดวันนี้ เน้นศูนย์ แปดกับสาม เจ็ดนะครับวันนี้ฮานอยมั่นใจแตกแน่นะฮะ วันนี้อาจารย์เองมั่นใจนะครับฮานอยต้องมาต้องแตกนะครับวันนี้ จะต่อเนื่องได้ไหมมาลุ้นกันนะครับผม ก็ค่อนข้างมั่นใจนะฮะศูนย์กับสามนั้นรูดไปเลยศูนย์กับสามรูดไปเลยครับทุกคนนะฮะ ศูนย์ แปดกับสาม เจ็ดนั่นคือตัวเน้น นะครับผมตามนี้เนาะนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจนะครับผมเนาะอ่ะเจอกันในคลิปต่อไปครับเฮงๆปังๆทุกคนสวัสดีครับ